และช่วงต่อไปนะคะพบกับคิดยกกำลังสองค่ะคืนนี้ดิฉันคุยกับอาจารย์ชลิดาภรณ์ส่งสัมพันธ์นะคะเสียงเรียกร้องให้ลงโทษผู้ที่ก่อเหตุข่มขืนด้วยการประหารชีวิตถือว่าถูกทางหรือไม่ค่ะ คุณผู้ชมคะการรณรงค์ให้ลงโทษการข่มขืนด้วยการประหารชีวิตกำลังเป็นกระแสเรียกร้องขึ้นมาอีกครั้งจากกรณีที่คุณครูท่านหนึ่งเกิดเหตุข่มขืนที่บ้านพักที่จังหวัดสระบุรี แล้วเกิดคำถามว่าจะเหมาะสมหรือไม่สำหรับการลงโทษด้วยการประหารชีวิตสำหรับกรณีการข่มขืนจะทำให้เหตุการณ์แบบนี้ลดน้อยจริงหรือไม่คืนนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์ชลิดาภรณ์ส่งสัมพันธ์จากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะจริงๆกระแสนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะเวลาที่มีการข่มขืนหนักๆก็จะมีกระแสว่าลงโทษด้วยการประหารชีวิตไปเลย จะช่วยได้เหรอคะ
คือจริงๆกระแสหรือข้อเรียกร้องแบบนี้นะคะว่า ควรจะใช้โทษประหารชีวิตกับคนที่ข่มขืนกระทำชำเราคนอื่นโดยเฉพาะถ้าเกิดผู้ถูกกระทำเป็นเด็กเนี่ยนะคะเป็นกระแสใหญ่มากนะคะเป็นข้อเรียกร้องใหญ่ปรากฏในทุกสังคมเลยค่ะนะคะก็คือเชื่อมโยงว่าในที่สุดแล้วเนี่ยข่มขืนเนี่ยควรจะนำไปสู่การประหารชีวิต
แต่ที่จริงอาจจะต้องดูหลายๆแง่มุมว่าการประหารชีวิตอาจจะไม่ใช่ทางออกใช่ไหมคะ
คือเป็นทางออกไหมนี่ก็โต้เถียงกันนะคะคุณณฐาเชื่อไหมว่าใน หลายๆประเทศเนี่ยนะคะก็จะมีการถกเถียงนะคะโดยเฉพาะการถกเถียงผ่านโลกออนไลน์เนี่ยว่าข่มขืนเนี่ยควรจะนำไปสู่โทษประหารชีวิตไหมเนี่ยนะคะเชื่อไหมว่าหลายๆวงเลยทีเดียวเนี่ยปรากฏว่าคน 75-80% เห็นด้วยนะทำไมถึงเห็นด้วยก็เพราะว่าวงสนทนาแบบนี้ในประเทศต่างๆมักจะเกิดขึ้นเมื่อมีกรณีการข่มขืนที่ ได้รับความสนใจจากสื่อมากๆเป็นข่าวหน้าหนึ่งนะคะเป็นข่าวนำอะไรอย่างเงี้ยองค์ประกอบของความรุนแรงอยู่สูงมากก็สะเทือนใจคนนะคะ
แล้วจะต้องมองอย่างไรคะสำหรับการใช้โทษประหารชีวิตเพื่อลงโทษคนที่ก่อเหตุข่มขืน
ในหลายๆรัฐเนี่ย การข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยโทษไม่หนักส่วนใหญ่จะเป็นโทษจำคุกนะคะระยะเวลาไม่นานอย่างเช่นในอินเดียเนี่ยประมาณ7ปีนะคะหรือในประเทศไทยเองเนี่ยพอจำคุกก็จริงๆนะติดคุกกันบางทีไม่ถึงปีนะคะก็ออกมาแล้วในหลายๆกรณีพอออกมาปุ๊บทำอีกนะคะก็แปลว่าระหว่างที่ถูกเอาเข้าไปเก็บไว้ในคุกเนี่ยไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะคะกับการจัดการ ในแง่ของวิธีคิดหรือพฤติกรรมของคนที่กระทำนะคะก็คือมีเอาออกไปไว้เฉยๆนะคะพักหนึ่งแล้วก็ปล่อยออกมาใหม่เราก็รู้สึกว่าอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะคะคนจำนวนมากจึงเรียกร้องว่าควรจะประหารชีวิตนะคะก็คือต้องโทษหนักไปเลยทีนี้ถามว่าทำไมจึงควรประหารชีวิตเนี่ยเข้าใจว่าฝ่ายสนับสนุนการประหารชีวิตเนี่ยก็จะบอกว่า ก็ต้องโทษหนักๆนะคะคือต้องการจะลงโทษผู้กระทำว่าผู้กระทำใช้ความรุนแรงมากกับคนอื่นเพราะฉะนั้นต้องถูกลงโทษอย่างสะสมในขณะเดียวกันมองว่าการใช้ความรุนแรงต่อผู้หญิงนะคะซึ่งความรุนแรงรูปแบบหนึ่งนั้นก็คือการข่มขืนกระทำชำเรานั่นเองนะคะเราไม่ได้ดูว่ามันเชื่อมโยงอยู่กับระบบคิดเช่นนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ คือถ้าระบบคิดนี่ยังอยู่เราไม่ทำอะไรเลยนะคะเราทิ้งมาไว้อย่างเดิมเราใช้วิธีใครทำผิดปุ๊บฆ่าทิ้งนะคะแล้วคิดว่าเรื่องมันจะจบเนี่ยมันไม่จบอะนะคะถ้าระบบคิดนี่ยังเหมือนเดิมเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ว่าสมมุติว่ามีการแก้ไขกฎหมายนะคะให้การข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยโทษคือประหารชีวิตเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ว่าในเมื่อระบบคิดมันเป็นเช่นเดิมคนในกระบวนการยุติธรรมทั้งกระบวนของรัฐเนี่ยนะคะจะมองเรื่องการข่มขืนกระทำชำเราอย่างไรประเทศไทยมีปัญหาว่าด้วยเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอยู่แล้วในหลายส่วนนะคะในที่สุดแล้วเนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่าว่าถึงแม้ว่าจะมีการแก้ไขกฎหมายแล้วนะคะออกมาเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าวิธีคิดของผู้ที่อยู่ในกระบวนการไม่ได้เปลี่ยนตัวเราก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะคือทุกครั้งที่มีการพูดถึงเรื่องเนี่ยนะคะคนที่ ทำงาน วิชาการในประเด็นพวกนี้ก็จะชี้ชวนน่ะพูดซ้ำเดิมนะคะเพื่อจะชี้ให้เห็นว่าถ้าความเชื่อนี้ยังคงอยู่แบบนี้การข่มขืนกระทำชำเราก็จะยังเกิดขึ้นเพราะจะมีคนจำนวนมากคิดว่าการข่มขืนการใช้ความรุนแรงทางเพศเป็นสิ่งที่ทำได้นะคะในระบบความเชื่อแล้วก็กระบวนการของภาครัฐเองก็จะไม่ได้รองรับในที่สุดคนที่จะเดือดร้อนมากที่สุดก็คือตัวผู้ถูกกระทำนะคะเพราะว่าไม่มีกลไกในการเข้าไปให้ความช่วยเหลือเยียวยานะคะตัวผู้สูญเสียที่เป็นญาติมิตรของเขาทั้งหลายนะคะก็ในที่สุดเรายังหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดถึงความเชื่อเรื่องเพศที่รองรับการข่มขืนได้จริงหรือเปล่าอันนั้นน่าคิดนะคะ
ก็ย่อมแสดงว่าปัญหาข่มขืนยังเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทยนะคะและคงจะต้องผ่านกระบวนการคิด รอบด้านพร้อมๆกันแทนที่พอมีข่าวใหญ่ๆแล้วก็จะได้เห็นการรณรงค์ออกมาเป็นระยะระยะแล้วก็หายไปค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ